ก็จะมาตัดหญ้านะครับ ด้วยกรรไกรตัดหญ้านี้ โซโลนะครับ ก็ไม่ได้ ดูแลรักษาเลยช่วงหลัง สนิมขึ้นหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่อาจจะต้อง รับนิดนึงนะครับ หลังจากนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะตัดหญ้ากัน มันเริ่มยาวละหลังน้ำท่วมคราวก่อน คือจริงๆอ่ะผมมี เครื่องตัดหญ้านะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดี เนาะด้วยพื้นที่แค่นี้ใช้กรรไกรก็พอครับ ไม่จำเป็นต้อง ใช้เครื่องตัดหญ้าละ นะฮะ แล้วก็วาง กรรไกรให้มันอยู่เหนือหญ้าตามระดับที่เราต้องการเนาะ แล้วก็ตัดได้เลย เป็นไงครับ โอเคไหม ลอง มาดู ปึ๊บเห็นไหม ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ ใช้มาหลายอันละ ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ อาทิตย์หนึ่งก็ตัดครั้งหนึ่งนะครับ แดดเริ่มออกละเดี๋ยว อาจจะตัดสัก นิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยๆตัดเนาะ เพราะว่าไม่ไหวนะครับ เห็นไหมเริ่มโอเคละ แดดมันเริ่มมาแล้วตรงส่วนที่เป็นแดดเดี๋ยวผมไม่ตัด นะฮะเพราะถ้าเดี๋ยว ตากแดดก็จะเป็นลมเอา นะครับเห็นไหมมีตรงส่วนที่เป็นแดดแล้ว ตัดไม่ยากครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเพราะพื้นที่เราไม่เยอะ นะ โอเค นะครับอันนี้ประมาณนี้เลยนี่ กรรไกรตัดหญ้านะฮะ อันนี้ผมจะเป่าหญ้านะครับด้วย เครื่องเป่าหญ้าตัวนี้ จิมเครื่องเป่าลมอะ ของโอซึกะนะครับ ก็คือตัดเสร็จแล้วเราก็เป่าเลย โอเคนะครับ นี่เราก็ ตัดหญ้าไปส่วนหนึ่งละ ยังเหลืออีกเยอะเลย เหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตัดใหม่นะครับ